ถูกฟ้องเจตนาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน แต่ทำไมถูกพิพากษาลงโทษเพียงเจตนาทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายร่างกายโดยสาหัส วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ หลักในการพิเคราะห์นะครับของศาลเนี่ยหรือว่าข้อเท็จจริงในคดีอาญาเนี่ยจะต้องดูเป็นคดีเป็นรายคดีเป็นเรื่องๆไปนะครับแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยเป็นเพียงไกด์ไลน์นะเป็นเพียงแนวทางเพราะว่าข้อเท็จจริงจะไม่เหมือนกันในแต่ละคดี หลักใหญ่ๆนะครับสิ่งสำคัญเนี่ยของคดีที่ศาลท่านมองนะ คือท่านจะมองว่าตัวจำเลยเนี่ยมีเวลาคิดทบทวนไตร่ตรองและต่อเนื่องจนมาถึง ขณะกระทำความผิดหรือไม่ ถ้าครบหลักตรงนี้นะครับเข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะถูกลงโทษ ฐานไตร่ตรองไว้ก่อนฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเสียส่วนใหญ่นะครับ แต่ทีนี้ก็ยังมีองค์ประกอบย่อยๆครับ ประมาณนะครับประมาณ3องค์ประกอบแต่จริงๆเนี่ยมันมีอีกเยอะนะฮะแต่หลักสำคัญอีกย่อยๆก็คืออีก3ประเด็นอีก3เรื่องก็คือ ปมเหตุครับ1ครับปมเหตุในการสังหารมูลเหตุชักจูงใจ ที่จะต้องฆ่าที่จะต้องทำร้ายเพราะอะไรนะมีความขัดแย้งกันมาก่อนไหมมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนหรือไม่ความริษยาหรือปมอาฆาตพยาบาทในอดีตหรือเปล่านะประเด็นที่2ก็คือว่า อาวุธครับลักษณะอาวุธของกลางที่จำเลยหรือคนร้ายเนี่ยใช้ในการกระทำความผิด นะว่ารุนแรงร้ายแรงถึงขนาดไหนใช้ปืนใช้มีดใช้ดาบหรือใช้อาวุธอะไรในการกระทำความผิดในการฆ่าครับนะประเด็นที่3ก็คือลักษณะของบาดแผลกว้างยาวเท่าไหร่นะมีจำนวนกี่แผลลึกขนาดไหนนะแทงกี่ครั้ง นะใช้เวลาในการรักษาพยาบาลเนี่ยที่โรงพยาบาลเนี่ยแพทย์ลงความเห็นแล้วกี่วัน นี่ครับองค์ประกอบย่อยๆอีก3องค์ประกอบที่ศาลท่านจะมาวิเคราะห์พิเคราะห์นะครับในการลงโทษตัวจำเลยทีนี้ครับ ข้อแตกต่างนะครับของฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนกับเจตนาทำร้ายร่างกายหรือเจตนาทำร้ายร่างกายจนได้รับอันตรายสาหัสเนี่ย หลักสำคัญเลยนะครับที่ผมอยากจะให้ท่านเนี่ยรับรู้ไว้ก็คือว่านะ การทำร้ายร่างกายเนี่ยโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองเนี่ยจะต้องเหตุการณ์นั้นน่ะเหตุการณ์ในการกระทำน่ะคือต้องเกิดขึ้นโดยทันทีทันด่วนทันใดไม่มีเวลาคิดทบทวนนะ เป็นความผิดที่ซึ่งหน้าเกิดขึ้นตอนนั้นทันทีทันด่วนนะเหตุบังเอิญคุณไม่ได้คิดทบทวนไม่ได้วางแผนมาก่อน นี่ครับจึงจะไม่เข้าองค์ประกอบของการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพอเห็นองค์ประกอบไหมผมยกตัวอย่างให้ท่านฟังนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะ ตัวสามีภรรยาครับแต่งงานกันจดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยกฎหมายนะแต่ปรากฏว่าสามีไม่อยู่บ้าน แล้วเขากลับมาที่บ้านครับในคืนนั้น ภรรยาครับเอาภรรยาแล้วกันนะภรรยาครับ แอบเล่นชู้อยู่ กำลังเอากันเลยครับอย่างหยดติ๋งมันๆกันเลยกันนะ สามีครับด้วยความเป็นผู้ชายครับโกรธครับนะ ใครจะไปห้ามใจได้ล่ะครับบังเอิญพกมีดพกปืนมาด้วย ยิงเข้าไปแทงเข้าไปจนชู้ตายนะแบบนี้นะครับถือว่าเหยียดหยามศักดิ์ศรีความเป็นลูกผู้ชายอย่างมากนะครับนะ ถ้าเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุที่เกิดขึ้นโดยทันทีทันด่วนนะครับนะไม่ได้คิดไตร่ตรองอะไรไว้ก่อนนะ ตัวผู้ชายสามารถอ้างนะครับเหตุป้องกันตัวป้องกันสิทธิ์ได้นะ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซะด้วยซ้ำเลยนะผมอยากตัวอย่างให้ฟังนะ ตัวอย่างที่สองครับเหมือนคุณไปเดินตลาดอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่า มีใครก็ไม่ทราบครับมาถึงต่อยหน้าคุณนะคุณก็ต่อยสวนแต่บังเอิญครับคุณเป็นนักมวยต่อยเข้าไปเพียงหมัดเดียวหัวมันไปกระแทกพื้นครับตาย แบบนี้ก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พอเข้าใจไหมครับคุณเห็นความแตกต่างแล้วนะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยครับ